จิมมี่พิฆเนศเจ้าของเหรียญทองแดงคิกบ็อกซิ่งทีมชาติไทยโดนสหพันธ์เอเชียสั่งห้ามเป็นตัวเอง ขู่ปรับแพ้หลังหมุนตัวแบบสับในซีเกม สองพันยี่สิบสาม เจ้าของเหรียญทองแดงคิกบ็อกซิ่งไทยโดนสหพันธ์เอเชียสั่งห้ามเป็นตัวเอง กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันทีหลังจากที่จิมมี่พิฆเนศสุขหยิก นักกีฬาคิกบ็อกซิ่งทีมชาติไทยที่ลงแข่งขันในรอบคัดเลือกกับชิทานบุยดวย นักกีฬาทีมชาติเวียดนามในมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา เมื่อวันที่วันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งจิมมี่ที่ได้เปิดตัวตนอย่างชัดเจนไปก่อนหน้านี้แล้วว่าเจ้าตัวเป็น แอล จี บี ที คิว บวกหรือเพศทางเลือก และในแมตช์ดังกล่าวจิมมี่พิฆเนศก็แสดงความเป็นตัวตนออกมาอย่างชัดเจนทั้งช่วงของการเปิดตัวนักกีฬา ระหว่างแข่งหรือแม้แต่กระทั่งหลังจากที่เอาชนะคู่แข่งได้เจ้าตัวก็เข้าไปแสดงความเคารพคู่แข่งตามสไตล์ ไอของตัวเองและดีใจหลังจบเกมในแบบฉบับของตัวเองเช่นการหมุนแบบสับๆซึ่งนั่นสร้างรอยยิ้มและความแปลกใหม่ให้แก่วงการกีฬาไทยรวมไปถึงวงการกีฬาโลกจนเป็นกระแสโด่งดัง ทว่าหลังเสร็จสิ้นการแข่งขันวันดังกล่าวที่จิมมี่เอาชนะคู่แข่งเวียดนามแล้วผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้และแสดงความเป็นตัวตนออกมาบนเวที ทางผู้ฝึกสอนของจิมมี่ได้มาบอกว่าทางสหพันธ์กีฬาคิกบ็อกซิ่งแห่งเอเชียได้มาแจ้งเตือนว่า อย่าแสดงอาการหรือท่าทางแบบนั้นบนเวทีอีกมันดูเป็นการไม่ให้ความเคารพคู่แข่ง อีกทั้งทางสหพันธ์กำลังทำการประชุมกันว่าควรจะตัดสิทธิ์จิมมี่ออกจากการแข่งขันหรือไม่ จิมมี่อาจจะไม่ได้ลงทำการแข่งขันต่อในรอบรองชนะเลิศวันถัดไป ด้านเจ้าตัวจิมมี่เปิดเผยว่าพอได้ยินแบบนั้นหนูก็รู้สึกกลัวขึ้นมาเลยว่าจะได้แข่งต่อไหม หรือต่อให้ลงไปแข่งแล้วจะต่อยได้คะแนนไหม เพราะก่อนหน้านี้ก็เพิ่งโดนทางสหพันธ์คิกบอกซอีกเองอเอเชียตัดสิทธิ์ไม่ให้โค้ชชองเกียง โค้ชชาวฝรั่งเศสที่ซ้อมให้ตนเองมาเป็นเวลากว่าสามเดือนเข้าร่วมซีเกมครั้งนี้พอเขาแจ้งมาแบบนี้ ทางผู้ใหญ่ของสมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งแห่งประเทศไทยจึงบินด่วนจากไทยมายังสนามที่กัมพูชาในเช้าวันถัดมา ลยเพราะโปรแกรมหนูจะแข่งรอบรองในช่วงบ่ายของวันนั้นโดยทางสมาคม ได้แจ้งกับสหพันธ์ไปว่าหนูไม่ได้มีเจตนาจะไม่ให้เกียรติใครซึ่งหนูก็ไม่ได้คิดอะไรจริงๆหนูแค่เป็นตัวของหนูและหนูก็ยังเข้าไปทำความเคารพและกอดนักกีฬาคู่แข่งอยู่เลย ทั้งนี้ทางสมาคมก็แจ้งสหพันธ์ไปว่าหากไม่ให้หนูแข่งนักกีฬาไทยก็จะไม่ลงแข่งทั้งหมดเลย สุดท้ายสหพันธ์เขาจึงตัดสินให้หนูแข่งต่อแต่ต้องเซ็นเอกสารยืนยันว่าจะไม่โชว์การแสดงใดๆบนเวทีอีกซึ่งหนูก็ต้องยอมเซ็นให้จบเรื่องไม่งั้นหนูไม่ได้แข่ง โดยสหพันธ์เขามาแจ้งว่าที่ต้องมีประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะทางทีมคู่แข่งเวียดนามของหนูในแมตช์รอโยก อาจเลือกนั้นเขาแจ้งความไม่พอใจเข้ามาแต่พอหนูไปถามทั้งโค้ชและนักกีฬาเวียดนาม พวกเขากลับ friendly กับหนูมากเขาบอกว่าไม่ได้ว่าอะไรเกี่ยวกับการแสดงของหนูเลย แถมยังชมในฝีมือหนูด้วยอีกต่างหากหนูเลยงงว่าใครที่ไม่พูดความจริงกันแน่จิมมี่ระบุ ทั้งนี้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางจิมมี่กล่าวถึงความรู้สึกว่าตนเครียดมากๆทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ใครไม่พอใจอะไรแต่กลับเป็นเรื่องขึ้นมาแล้วจะไม่ให้ตนแข่ง และพอแข่งรอบรองวันนั้นที่ตนแพ้ตนก็รู้สึกได้เลยว่าวิธีการให้คะแนนมันผิดเพี้ยนมากๆฝั่งคู่แข่งอินโดเขาใช้วิธีที่รุนแรงใส่เรามากๆแต่กลับไม่โดนเตือนอะไรเลย แต่กลับเป็นหนูที่โดนกรรมการเตือนตลอดหนูไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้แสดงความเป็นตัวเองได้ slow motion บนเวทีอย่างที่หลายๆคนคาดหวังจะได้เห็นจากหนูยามที่ลงทำการแข่งขันได้อีกไหมเพราะถ้าจิมทำจะโดนปรับแพ้ทันที ความรู้สึกหนูแย่ไปเลยพอเกิดแบบนี้แต่ตอนนี้จากที่ทางผู้ใหญ่แจ้งมาว่าทางสมาคมกำลังประสานร่วมงานกับทางสหพันธ์กีฬาคิกบ็อกซิ่งโลกโดยตรงงและออกจากสหพันธ์เอเชียแล้วหลังจากที่เราโดนเขากระทำไม่ดีในหลายๆเหตุการณ์ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเมื่อไหร่หนูก็จะไปโชว์ slow motion in the world เลยค่ะ จิมมี่ระบุทั้งนี้สหพันธ์ระบุเหตุผลที่ต้องสั่งห้ามว่าทางทีมคู่แข่งเวียดนามในรอบชิงแจ้งเข้าไปทางสหพันธ์ถึงความไม่พอใจ โดยจิมมี่ระบุว่าแต่พอหนูไปถามทั้งโค้ชและนักกีฬาเวียดนามพวกเขากลับ friendly กับหนูมาก เขาบอกว่าไม่ได้ว่าอะไรเกี่ยวกับการแสดงของหนูเลยแถมยังชมในฝีมือหนูด้วยอีกต่างหาก หนูเลยงงว่าใครที่ไม่พูดความจริงกันแน่ อย่างไรก็ตามสมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งแห่งประเทศไทยได้แสดงจุดยืนต่อเหตุการณ์นี้โดย แจ้งสหพันธ์ไปว่าหากไม่ให้จิมมี่ทำการแข่งขันต่อนักกีฬาไทยก็จะไม่ลงแข่งทั้งหมด สุดท้ายสหพันธ์จึงตัดสินให้จิมมี่แข่งต่อ